เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลข้อที่2ที่อยากร้องขอไปยังศาลให้ประกันตัวคุณไอให้มาต่อสู้คดี เหตุผลข้อที่3ที่สำคัญนะครับนะซึ่งควรเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักสูงสุดนะครับว่าหากศาลมองว่าคุณไอจะหนีคดี คนที่หนีคดีเนี่ยเขาย่อมไม่สามารถที่จะไปสู้ทางอุดมการณ์ทางความคิดได้อีกเพราะถ้าหนีคดีก็หมายถึงว่าแม้แต่ในประเทศไทยเขาก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องหนีใช่ไหมครับเมื่อเขาหนีแล้วเขาก็ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆได้อีกนะครับ และที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นตัวหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือผมได้รับทราบมาว่าทางโจทก์เนี่ยเขาแจ้งคุณไอว่าถ้าคุณไอยอมรับผิดคุณไอขอโทษเพียงแค่คุณไอยอมขอโทษเนี่ยเขาจะทำการถอนฟ้อง หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าคุณไอกลัวที่จะติดคุกถ้าคุณไอเนี่ยเลือกที่จะหนีคดีสู้คุณไอยอมขอโทษนะครับเพราะว่าผลเหมือนกันหนีคดีก็ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้แล้วก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณไอนะครับมีความคิดเห็นว่าจะไม่เอาแล้วจะหนีเนี่ยคุณไอสามารถเลือกที่จะขอโทษนะครับเมื่อขอโทษเขาก็ถอนฟ้องได้แต่นี่เราทราบแล้วนะครับว่าคุณไอ เลือกที่จะไม่ขอโทษเลือกที่จะต่อสู้คดีโดยให้เหตุผลว่าคดีนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เขาทำอุดมการณ์เพราะอุดมการณ์ทางความคิดนะครับเพราะฉะนั้นจะขอสื่อไปยังศาลนะครับเหตุผลสำคัญ3ประการนะครับสรุปอีกทีนะครับเหตุผลข้อที่1คดีนี้ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์นะครับจึงสมควรปล่อยตัวเหตุผลข้อที่2นะครับศาลชั้นต้นได้พิสูจน์มาแล้วว่าหลังจากที่ศาลชั้นต้นให้ประกันตัวคุณไอก็ไม่มีพฤติกรรมการหลบหนีแต่ประการใดนะครับและเหตุผลข้อที่3ถ้าคุณไอเลือกที่จะหนีนะครับถ้าศาลให้ประกันตัวนะครับคุณไอสามารถทำได้ง่ายๆเพียงแค่ขอโทษลงสื่อเท่านั้นโจทก์เขาก็ถอนฟ้องคุณไอก็สามารถหลุดจากคดีได้เพราะฉะนั้นเหตุผล3ข้อนี้ผมเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักเพื่อศาลอนุญาตให้คุณไอได้รับประกันตัวมาสู้คดีนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะสื่อไปยังพ่อแม่พี่น้องและสื่อไปยังศาลนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณดีครับ
ครับขอบคุณท่านกรดีนะครับครับครับ
ครับ อีกอย่างหนึ่งขอฝาก พรรคแผ่นดินธรรมด้วยนะครับ
ครับ
เราพร้อมคุยกันได้ใช่ไหม
ได้ครับ
คือพรรคแผ่นดินธรรมเนี่ยต้องบอกนะครับว่า เต็มไปด้วย คนพุทธเต็มไปด้วยอดีตมหาปริญญานะครับเฉพาะที่มาในวันนี้ ท่านหนึ่งก็ปริญญา7นะครับอดีตปริญญา7นะเป็นศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายนะเป็นศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะครับมาร่วมอุดมการณ์กันส่วนเลขาธิการพรรคของผมนะครับ คุณพรากรเทศนำนะครับเป็นนายกพุทธสมาคมนะครับ เขาสามารถทำอะไรอยู่ได้สุขสบายแต่เขาก็เลือกที่จะมาร่วมกับพรรคแผ่นดินธรรมนะครับเรายังมีอีกหลายคนอย่างผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดป่านะครับผมเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นเราก็มาทำงานร่วมกันนะครับที่มาวันนี้ยังมีอนุศาสนาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับอดีตอนุศาสนาจารย์ท่านเกษียณไปแล้วนะครับก็เป็นตัวแทนของอนุศาสนาจารย์และเรายังมีรองหัวหน้าพรรคที่เป็นตัวแทนของ โรงเรียนปริยัติสามัญเรายังมีตัวแทนของ พระธรรมทูต พระธรรมจาริกอยู่มากมายในพรรคแผ่นดินธรรมพรรคแผ่นดินธรรมเนี่ยเข้ามาตั้งพรรคเพื่อที่เราจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคณะสงฆ์เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวพุทธเราจะเอาหลักศีลธรรมเนี่ยกลับคืนสู่สังคมไทยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับนั่นแหละครับนั่นคือหัวข้อที่สำคัญก็ขอบคุณนะครับนะยินดีที่จะเรียกร้องร่วมกันนะครับ ครับผมครับ